A นะครับมีสูตรโครงสร้างเป็น ซี สอง เอช สอง โอ ไม่เปลี่ยนสีลิตมัสสีน้ำเงินแปลว่าไม่ใช่กรดลูกแต่ถ้าเป็นกรดต้องเปลี่ยนน้ำเงินเป็นแดงลูกนะมันไม่เปลี่ยนนะสีลิตมัสลูกนะครับไม่ฟอกจางสีแปลว่าต้องไม่มีพันธะคู่ลูกเมื่อ A หนึ่งโมลเกิดไฮดรอลิซิสจะต้องได้คาร์บอกซิลิกอยู่ที่หนึ่งโมลลูกนะคาร์บอกซิลิกได้หนึ่งโมล แล้วก็ได้แอลกอฮอล์มากกว่าหนึ่งโมล ข้อใดคือ A ที่เป็นไปได้นะแบบนี้แหละที่เราเรียกว่าวิเคราะห์คือหนูท่องปฏิกิริยาของเคมีอินทรีย์มาทั้งหมดก็ทำข้อนี้ไม่ได้หรือเขาไม่ได้ถามตรงๆว่าเอ่อฟอกจางสีโบรมีนเกิดกับพันธะคู่ของอัลคีนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถามตรงไปตรงมาแบบนั้นจะต้องอ่านข้อมูลหมดนี้แล้ววิเคราะห์ดูว่าข้อใดถูกต้องลูกนะสารเหล่านี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในเคมีมปลายก็ต้องเอาความรู้ที่มีมาวิเคราะห์ว่าจริงไหมเช่นนะครับนะครูบิ๊กจะเอาสาร A ไปไฮโดรลิซิสก่อนเอาสมมติเอาข้อหนึ่ง เอาไปไฮโดรลิซิสนะครับจะพบว่านะมันจะตัดตรงตำแหน่งที่เป็น ester bond ลูกนะ ester bond C double bond O O ลูกนะครับนะจะตัดแยกกันให้ O สองตัวอยู่ห่างออกจากกันลูกนะครูบิ๊กจะได้ตัวกลางเป็น acid หนึ่งโมลอ่ะตรงเป๊ะเลย acid หนึ่งโมลแล้วครูบิ๊กจะได้นะครับแอลกอฮอล์ตัวที่หนึ่งแอลกอฮอล์ตัวที่สองแอลกอฮอล์ตัวที่สามเป็นเมทานอลนะสามโมลด้วยกันได้แอลกอฮอล์มากกว่าหนึ่งโมลจริงนะครับนะแปลว่าข้อหนึ่งน่าจะใช่เลยนะครับและข้อหนึ่งไม่เปลี่ยนสีลิตมัสนะสีน้ำเงินเพราะนะสาร A เป็นเอสเทอร์นะเป็นกลางและนะสาร A ไม่มีพันธะคู่ที่เป็นอัลคีนปกติจึงไม่สามารถฟอกจางสีโบรมีนได้ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อข้อหนึ่งลูกนะตอบข้อหนึ่งเนี่ยไม่ต้องทดเลยคุณพี่ยังไม่ได้ทดอะไรเลยอ่ะนะต้องประยุกต์ความรู้จริงๆ